สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคมค่ะ GDP Now โมเดลทำนายเศรษฐกิจของเฟดสาขาแอตแลนตาบ่งชี้ว่าสหรัฐน่าจะเข้าสู่ภาวะถดถอยเชิงเทคนิคเรียบร้อยแล้วในครึ่งปีแรก โดย indicator สำคัญซึ่งนักลงทุนเฝ้าติดตาม คาดการณ์ Q2 GDP ลบ 1.0% Q on Q พลิกหดตัวจากผลคำนวณครั้งก่อน ซึ่งเคยบวกอยู่ 0.3% หากโมเดลแม่นยำประกอบกับ GDP Q1 ติดลบไปแล้ว จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐหดตัว Q on Q 2 ไตรมาสติดต่อกัน ตรงกับนิยาม Technical Recession ทันทีค่ะ ผู้บริโภคเบอร์หนึ่งของโลกอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ยอดใช้จ่ายส่วนบุคคลแท้จริง ซึ่งหักเงินเฟ้อออกแล้วพฤษภาคม หดตัวครั้งแรกในปีนี้ แถมตัวเลข 4 เดือนก่อนก็โดนปรับลง เงินเฟ้อ Core PCE ซึ่งเฟดใช้วัดเป้าราคาชะลอจาก 4.9% เหลือ 4.7% year on year ในเดือนพฤษภาคม หากเทียบเดือนชนเดือนบวก 0.3% month on month ต่ำกว่าคาดทั้งสองแบบ แม้ยังมิอาจช่วยให้เฟดประกาศชัยชนะเหนือเงินเฟ้อได้ แต่ก็เป็นแนวโน้มที่ดีค่ะ ตลาดบอนด์รับรู้โดยความคาดหวังเงินเฟ้อระยะยาว 5 year 5 year forward ร่วงลงเป็นวันที่ 4 ปิดเมื่อวาน 2.08% ต่ำสุดใน 4 เดือน นักกลยุทธ์KTAM เชื่อว่าหาก Market Based Expectation ตัวสำคัญดังกล่าวลงมาใกล้หรือต่ำกว่า 2% เฟดน่าจะพอใจเพราะสะท้อนว่าคุม inflationary mindset ในตลาดได้แล้ว สหรัฐเงินเฟ้อเริ่มลด เศรษฐกิจถดถอย ตอกย้ำวิว Peak Hawkishness เฟดคงขึ้นดอกเบี้ยต่อไป แต่ไม่น่าส่งสัญญาณเข้มงวดกว่าที่ตลาดรู้อยู่แล้ว มุมมองดังกล่าวกดดอลลาร์ให้อ่อนค่าลงมาจากระดับสูงสุดของปี และเบรกการร่วงลงแบบ free fall ของเงินยูโร ดอลลาร์อ่อนช่วยหนุนสกุลเงินเบอร์ 2 ของโลก rebound ขึ้นมาเหนือ1เหรียญ4เซนต์หลัง outlook ยูโรโซนแย่มาก ECB ต้องใช้ท่า 2 มือขัดแย้ง ข้างหนึ่งขึ้นดอกเบี้ยสู้เงินเฟ้อ ส่วนอีกข้างต้องผ่อนคลายช่วยซื้อพันธบัตรประเทศหนี้ท่วมอย่างอิตาลีเพื่อลด yield spread และ fragmentation risk เราเชื่อว่า ECB ใกล้ถึงทางตัน ขณะเฟดเริ่มเจอทางชัน ด้วยต่างเหตุผลบนเส้นทางเข้มงวดนโยบายการเงิน ราคาทองบอกอย่างนั้นโดยไม่หลุด 1,800 เหรียญ ส่วนคู่หูคนละโลกบิตคอยน์ร่วงหลุด 20,000 เหรียญประเดี๋ยวเดียวก็เด้งกลับขึ้นมา แสดงว่าตลาดยังมีสภาพคล่องเพียงพอ โภคภัณฑ์เศรษฐกิจตัวสำคัญ น้ำมันและทองแดง ปรับฐานรุนแรงรับรู้demand อ่อนแอลง เพราะสหรัฐและยุโรปถดถอยไปมากแล้ว เมื่อสัญญาณ recession ชัดขนาดนี้ค่ะ แทบไม่มีอะไรให้ลุ้น ต่อไปก็ควรหันกลับมาสนใจ supply ซึ่งตึงตัวเชิงโครงสร้างระยะยาว สายโภคภัณฑ์อดทนไว้อีก ไม่นานค่ะราคาก็น่าจะฟื้นด้วยแรง drive จากจีน สินทรัพย์สหรัฐยังไม่น่าสน ดอลลาร์ก็ไม่ควรแข็งค่า โภคภัณฑ์และคริปโตมีโอกาสกลับขึ้นมา ขณะปัจจัยการเติบโต สภาพคล่อง ระดับราคา ล้วนชี้ให้ลงทุนจีน KTA Shares KT China และ KT China Bond ขึ้นซื้อ ลงซื้อ จัดเข้าใส่ให้หนักที่สุดตามความสามารถรับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 31,568.33 จุด ลบ 1.13% มูลค่าการซื้อขาย 71,991 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับลดลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ หลังกลับมากังวลภาวะเศรษฐกิจถดถอย จากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาลดลง อีกทั้งธนาคารกลางในประเทศพัฒนาแล้วยังคงเดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชะลอตัว ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 41,572 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.47% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.02% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 35 บาท 28 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าตามภูมิภาค ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงโดยนักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยเนื่องจากเฟดเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดภาวะเงินเฟ้อ นิกิปิดไปที่ 26,393.04 จุด ลบ 1.54% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดพุ่งขึ้นกว่า 1% ค่ะขานรับภาคการผลิตและภาคบริการที่ขยายตัวในเดือนมิถุนายนหลังรัฐบาลประกาศยุติมาตรการล็อกดาวน์ในนครเซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ 3,398.62 จุด บวก 1.10% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสเนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหลังจากเฟดส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ดาวโจนส์ปิดที่ 3775.43 จุด ลบ 0.82% S&P 500 ปิดที่ 3,785.38 จุด ลบ 0.88% และ NASDAQ ปิดที่ 11,028.74 จุด ลบ 1.33% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวลงในวันพฤหัสและปิดตลาดไตรมาส 2 ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่ต้นปี 2563 เนื่องจากนักลงทุนกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยหลังจากธนาคารกลางต่างๆเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ CC40 ปิดที่ 5,922.86 จุด ลบ 1.80% DAX ปิดที่ 12,783.77 จุด ลบ 1.69% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,169.28 จุด ลบ 1.96% ค่ะ ส่วนสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆหลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอซึ่งรวมถึงตัวเลขผู้ขอสวัสดิการว่างงานที่สูงกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสค่ะลบไป 3.7% ปิดที่ 105 ดอลลาร์ 76 เซนต์ต่อบาร์เรลเนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยและการชะลอตัวของ demand พลังงานส่วนผลการประชุมกลุ่ม OPEC และ OPEC Plus เมื่อวานนี้ที่ประชุมมีมติเพิ่มกำลังการผลิต 648,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนสิงหาคม ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะลบไป 1.3% ปิดที่ 114 ดอลลาร์ 81 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจะเป็นปัจจัยผลักดันให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมลบ 0.56% ปิดที่ 1,807 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ